กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนเรื่องตามหาในภาษาพาทีนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆ ภูผาหาอ้อย ไปให้ใบโบกใบบัว
กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง
แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน
วิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียง
ภูผาเดินหาลูกช้าง
เสียงดังกรุงกริง
ภูผาไปที่ลำธาร
ตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก
ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที ต่อไปเรามาอ่านคล่องร้องเล่นกันต่อเลยนะคะ ลองไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ไปฟังกันเลย
กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กแป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กแป๊ก
แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกร้องมาด้วยนะคะ แล้วส่งการบ้านคุณครูด้วย บ๊ายบาย